พอวอ Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม การงานอาชีพ
กระบวนการงานประดิษฐ์ การประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุท้องถิ่น มีกระบวนการดังนี้นะครับ หนึ่ง การกำหนดปัญหาและความต้องการ คิดว่าสิ่งของที่เราจะทำคืออะไร สอง การรวบรวมข้อมูล ของใช้ที่จะทำมีลักษณะอย่างไร ใช้วัสดุอะไรทำ มีวิธีการทำอย่างไร สาม การลงมือสร้าง ร่างภาพสองมิติ ของใช้ที่จะทำ เตรียมวัสดุ อุปกรณ์ แล้วลงมือปฏิบัติจนสำเร็จ สี่ ประเมินผล ตรวจดูผลงานว่ามีข้อบกพร่องหรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องจะได้แก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ การประดิษฐ์ของใช้อย่างเป็นขั้นตอนตั้งแต่กำหนดปัญหา หรือความต้องการ รวบรวมข้อมูล ออกแบบโดยถ่ายทอดความคิด เห็นเป็นภาพร่างสองมิติ ก่อนลงมือสร้าง และประเมินผลจะฝึกให้นักเรียนทำงานอย่างเป็นกระบวนการนะครับ ภาพร่างสองมิติ หรือภาพสองมิติ ประกอบด้วยด้านกว้างและด้านยาว เป็นการถ่ายทอดความคิดเห็น หรือจินตนาการลงบนกระดาษนะครับ